พบสิทธิบัตรแปลกๆที่จดโดยบริษัท Sony นะครับในขณะที่เรากำลังดูโฆษณาอยู่นั้นถ้าเราอยากจะข้ามโฆษณานะครับเราต้องลุกขึ้นมาพูดชื่อแบรนด์ ฮันนากา <laughs> มีคนเป็นคนพบว่า Sony นะครับได้ยื่นจดสิทธิบัตรตั้งแต่ปี สองพันเก้า นะครับเป็นระบบที่ถูกตั้งชื่อว่าระบบเปลี่ยนโฆษณาทีวีให้เป็นเครือข่ายวิดีโอเกมแบบ interactive ฟังทีแรกไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แล้วสิทธิบัตรนี้นะครับจดตั้งแต่ปี สองพันเก้า เพิ่งได้รับการรับรองเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ใช้เวลาเกือบ สิบสอง ปีเลยนะครับโอ้โหนานมาก ในภาพประกอบของสิทธิบัตรนะครับที่เขาอธิบายเอาไว้นะครับแสดงภาพของทีวีแล้วก็เชื่อมต่อกับ Media Streaming Computer นะครับ แล้วก็เครื่อง PlayStation สาม หมูสมัยนั้นยังเป็น PlayStation สาม อยู่เลย แล้วก็เชื่อมเข้ากับระบบ Interactive Commercial Service อีกทีหนึ่ง คุยกับเซิร์ฟเวอร์ของเครือข่ายโฆษณาในบริการเคเบิลต่างๆตอนนั้นนะครับซึ่งยังไม่ได้เป็นระบบสตรีมมิ่งทุกวันนี้ อย่างเช่น ระบบเคเบิลของ เอ็น บี ซี ซี บี เอส Hulu หรือสมัยนั้นยังมี MySpace นะครับระบุอยู่ในสิทธิบัตรด้วยโอ้โห MySpace นี่เก่าแก่มาก พอโฆษณาขึ้นมาปุ๊บถ้าเราไม่ต้องการรับชมนะครับคนดูจะต้องเอ่ยชื่อของแบรนด์ ที่ปรากฏในโฆษณานั้นออกมาเพื่อข้ามโฆษณา <laughs> ผมอ่านมาถึงตรงนี้นะผมไม่เข้าใจ การที่เราลุกขึ้นมาพูดโฆษณา แล้วแบรนด์ได้อะไรอ่ะ ได้ brand awareness เหรอได้แบบว่าเอออย่างน้อยคุณก็ยอมรับแบรนด์นี้เข้าไปแล้ว แต่มันไม่ได้ยอดขายมันไม่ได้ อาร์ โอ ไอ มันไม่ได้อะไรเลยนะ <laughs> มันมันคุ้มกันเหรอกับการที่จะ skip หรือจริงๆแล้วการ skip ก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่ขอให้คุณตะโกนอะไรออกมาสักหน่อยนึงก็ยังดี ซึ่งถ้าดูจากประสบการณ์การรับชมของผู้ดูแล้วนะครับหากระบบนี้พัฒนาออกมานะครับในเนื้อข่าวเขาเขียนนะเขาบอกว่า Sony น่าจะโดนด่ากันระงมเลยทีเดียว <laughs> จริงแสดงว่าความเป็นไปได้ที่จะนำมาระบบนี้มาใช้นะครับค่อนข้างต่ำเลยนะครับขณะเดียวกันการจดสิทธิบัตรนวัตกรรมต่างๆอาจจะไม่ได้ถูกนำมาใช้ทุกอันก็เป็นได้นะครับในเว็บไซต์บล็อกนันเนี่ยนะครับ เขาก็ มีคอมเมนต์ต่างๆนานานะครับ เขาบอกว่าต้องทำท่าเพื่อข้ามโฆษณาด้วยนะฮะต่อไปทำท่าทางแล้วจะโยงไปถึงสิ่งที่กระทำด้วยเช่นโฆษณามาม่านะครับมาม่าหมูสับต้องทำท่าสับหมูด้วย <laughs> นะฮะ ลูกค้าอาจจะตะโกนดูโฆษณาอะไรอยู่ก็ไม่รู้ลูกค้าอาจจะตะโกนเลย Sony เพราะ Sony ดูผ่านทีวี Sony อยู่ <laughs> นะฮะเออ หรืออาจจะต่อยอดเพิ่มอันนี้คนคอมเมนต์มาบอกว่าถ้าคุณเผลอด่าสินค้าในโฆษณาเมื่อไหร่ จะบังคับดูโฆษณาต่อเนื่องอีกสองนาที <laughs> เออถ้าด่ายิ่งด่ายิ่งให้ดูเอออันนี้อันนี้มีเหตุผลเอออันนี้ดีชอบนะครับ น่าจะได้รับความนิยมสูงถ้าเปลี่ยนเป็นคำเปลี่ยนเป็นด่าเพื่อข้ามโฆษณาไม่ดีไม่ดีอันนี้ทำให้เกิดภาพติดลบของแบรนด์นะครับไม่ควรอยู่แล้วนะฮะนี่มีคนเสนออย่างนี้ครับ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณต้องรีบพูดชื่อแบรนด์นั้นและสินค้าชิ้นนั้น เพื่อเป็นการแสดงว่าคุณรับรู้โฆษณานี้แล้วไง บางทีเปิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นโฆษณามันยังไม่เข้าเรื่องอ่ะแต่ถ้าคุณบอกว่าโอ้อันนี้คือโฆษณา Sony PlayStation ห้า skip เลย เออคือคุณรับรู้แล้วไง เออถือว่าได้โฆษณาแล้วนะใช่ไหมฮะบางทีเปิดมาเนี่ยยังเป็นพระเอกกับนางเอกวิ่งหากันอยู่เลยอ๋อ อะไรเงี้ยขนมปังฟาร์มเฮาส์จบมาไปเลย <laughs> มันเหมือนเล่นเกมทายคำอ่ะเล่นเกมใบ้คำ ขึ้นคำเป็นวิดีโอขึ้นมาเป็นวิดีโอโฆษณาแล้วทายว่าอันนั้นคือสินค้าอะไร มันอาจจะสนุกก็ได้คุณผู้ชม นะฮะ เดี๋ยวลองให้ YouTube เอาไปทำดูไหมเออนะฮะแล้วแบบเราตะโกนเข้าไปนะแล้วเสร็จแล้วมันก็เหมือนกับว่า ลูกค้าก็จะได้รู้ว่าโฆษณาไหนเป็นโฆษณาไหนยิ่งคุณอยากดูโฆษณาน้อยที่สุดคุณยิ่งต้องพูดเร็วคุณยิ่งต้องจดจำโฆษณานั้นให้ได้ กลายเป็นเรื่องดีไปนะเอ้ยดัดแปลงนิดนึงได้เลยนะสิทธิบัตรเนี่ยโอเคเลยเฮ้ยผมชอบอ่ะ นะฮะไอเดียดีมากนะคนที่คอมเมนต์มาเนี่ยนะฮะบอกชื่อได้ไหมฮะ คุณเนสสุชานเออนะฮะทำเป็นเกมเลยโอ้โหเก่งมากเจ๋งมากนะครับ อ่ะลองดูครับผมว่า สิทธิบัตรนี้น่าจะเป็นเรื่องเล่าสู่กันฟัง <laughs> ไม่น่าทำได้จริง <laughs> มันมันมีแนวความคิดเยอะแยะมากมายที่คิดขึ้นมาแล้วจดสิทธิบัตรไว้ก่อนนะครับแล้วสุดท้ายจะได้ทำหรือไม่จะ work หรือไม่จะเหมาะสมหรือไม่ ก็มีเยอะแยะมากมายที่ไม่ได้ทำ
ล้ำหน้าโชว์